เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมธุรกิจที่ดูเหมือนจะเข้าใจง่ายมากๆ ใครๆก็มองออก แต่กลับกลายเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดสำหรับนักลงทุนได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของแนวคิดนี้เลย นั่นก็คือ Opendoor Technologies หรือหุ้น OPEN ภารกิจของเราวันนี้คือจะวิเคราะห์หุ้นตัวนี้กันแบบตรงไปตรงมา ไม่มีความฝัน ไม่ปิดบังความเสี่ยง โดยเราจะใช้แว่นของนักลงทุนเน้นคุณค่า หรือ value investor เพื่อดูว่าภายใต้โมเดลธุรกิจที่ดูเหมือนจะโปร่งใสมากๆเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ โอเคค่ะ เรามาแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้าให้คนที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เข้าใจง่ายๆเลย Opendoor เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่คะ
ถ้าจะเอาแบบสั้นที่สุดนะครับ Opendoor คือบริษัท iBuyer หรือที่เรียกว่าผู้ซื้อบ้านทันที คอนเซปต์ของเขาเนี่ยตรงไปตรงมามากเลยครับ คือถ้าเราอยากขายบ้าน แทนที่จะไปประกาศขายเอง รอคนมาดูเป็นเดือนๆ เราแค่เข้าไปในเว็บของ Opendoor กรอกข้อมูลบ้านเข้าไป เขาจะใช้เทคโนโลยีประเมินราคา แล้วก็ยื่นข้อเสนอซื้อบ้านเราทันทีเลยครับ อาจจะภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
โห ฟังดูเหมือนแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากขายบ้านเร็วๆ เพราะกระบวนการขายบ้านแบบเดิมๆมันทั้งช้าทั้งวุ่นวาย ต้องคอยเปิดบ้านให้คนแปลกหน้าเข้ามาดู ต้องต่อรองราคา แถมยังไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ด้วย นี่เหมือนตัดขั้นตอนพวกนั้นทิ้งไปหมดเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือจุดขายที่ทรงพลังที่สุดของเขาเลย คือเรื่องความแน่นอนและความเร็ว ลูกค้าก็ได้เงินสดไปใช้ต่อได้ทันที ส่วน Opendoor ก็เอาบ้านหลังนั้นมาปรับปรุงเล็กน้อย ทาสีใหม่ ซ่อมแซมจุดเล็กน้อยๆ แล้วก็เอาไป list ขายในตลาดอีกที โดยหวังกำไรจากส่วนต่างของราคา บวกกับค่าธรรมเนียมบริการที่เขาคิดกับคนขายครับ
อืม พอฟังแบบนี้แล้วธุรกิจมันดูเรียบง่าย สวยงามมากเลยนะคะ ซื้อมาปรับปรุงขายไป ใครๆก็เข้าใจได้ แต่ทำไมล่ะคะ ธุรกิจที่เข้าใจง่ายขนาดนี้ ถึงทำให้นักลงทุนสายเน้นคุณค่าหลายคนส่ายหัวได้
เพราะประเด็นสำคัญที่นักลงทุนเน้นคุณค่ามองไม่ใช่แค่ธุรกิจทำอะไร แต่เป็นธุรกิจทำเงินได้อย่างไร และมันยั่งยืนแค่ไหน และนี่คือจุดที่ความเรียบง่ายของ Opendoor กลายเป็นความซับซ้อนที่น่ากังวลครับ มีประโยคคลาสสิกที่ต้องจำไว้เสมอเลยคือ เข้าใจง่ายไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป
และตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่มันน่าสนใจขึ้นมาจริง ๆ พอเราเจาะไปที่โครงสร้างรายได้และโมเดลการทำเงินของเขา อะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ที่ทำให้ วี ไอ ต้องระวังเป็นพิเศษคะ
ถ้าเราผ่าดูโครงสร้างธุรกิจของเขานะครับ จะเจอองค์ประกอบที่เอ่ออันตรายอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือนี่เป็นธุรกิจแบบ asset heavy
สินทรัพย์หนัก
ใช่ครับ แปลตรงๆก็คือสินทรัพย์หนัก หมายความว่าบริษัทต้องเป็นเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นสินทรัพย์ราคาแพงมากๆ ต้องมีจำนวนมหาศาลเพื่อทำธุรกิจ พูดง่ายๆก็คือเงินทุนส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยจมอยู่กับสต็อกบ้านที่รอขายครับ
อ๋อ เหมือนร้านขายของชำที่แทนที่จะสต็อกขนมปังห่อละ ห้าสิบ บาท แต่กลับต้องสต็อกของชิ้นละ สิบ ล้านบาทแทนใช่ไหมคะ
ภาพนั้นเลยครับ และมันนำไปสู่ปัญหาที่ สอง คือ ธุรกิจนี้ใช้เงินทุนสูงมาก หรือ capital intensive บ้านแต่ละหลังราคาหลายแสนเหรียญ Opendoor ไม่มีเงินสดมากพอที่จะซื้อบ้านเป็นพันๆหลังได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เขาทำคือการกู้ยืมเงินครับ กู้จำนวนมหาศาลเลย เพื่อมาซื้อบ้านเก็บไว้เป็นสินค้าคงคลังหรือ inventory
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าเขากำลังกู้เงินมาเพื่อซื้อสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง โดยหวังว่าจะขายมันออกไปได้ในราคาที่สูงขึ้นนิดหน่อย ในขณะที่ตัวเองก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ตลอดเวลาที่ยังขายไม่ได้เหรอคะ
แม่นยำมากครับ นั่นคือหัวใจของความเสี่ยงทั้งหมดเลย เราสามารถสรุปเป็นสมการง่ายๆ แต่ทรงพลังได้เลยว่า การถือสินค้าราคาแพงและผันผวน บวกกับการใช้หนี้สินมหาศาล บวกกับอัตรากำไรที่บางเฉียบ ทั้งหมดนี้เท่ากับความเสี่ยงมหาศาล นี่คือโครงสร้างที่ตรงกันข้ามกับธุรกิจในฝันของนักลงทุนเน้นคุณค่าอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ที่เขาจะมองหาธุรกิจที่ใช้สินทรัพย์น้อยๆ มีกำไรสูงๆ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาหนี้สิน
พอพูดถึงความเสี่ยงและความแข็งแกร่งของธุรกิจมันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำว่าคูเมือง หรือ Moat ที่วอร์เรน บัฟเฟตพูดถึงบ่อยๆ ถ้าโมเดลธุรกิจมีความเสี่ยงในตัวเองสูงขนาดนี้ Opendoor เขามีคูเมืองอะไรมาป้องกันตัวเองบ้างคะ เขามีความได้เปรียบอะไรที่คู่แข่งจะเข้ามาแย่งตลาดได้ยาก
นี่เป็นคำถามที่เจ็บปวดสำหรับ Opendoor เลยนะครับ เพราะถ้าจะให้ตอบแบบตรงไปตรงมาก็คือ คูเมืองของเขาแทบจะไม่มีอยู่จริง
อ้าว
หรือถ้ามีก็ตื้นเขินมาก เหตุผลข้อแรกเลยคือ ธุรกิจ iBuyer เป็นธุรกิจที่ใครๆก็เข้ามาทำได้ ตราบใดที่คุณมีเงินทุนมหาศาล ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าบริษัทใหญ่อย่าง Zillow ก็เคยกระโดดเข้ามาทำก่อนจะขาดทุนยับเยินแล้วก็ถอนตัวออกไป
อืม พอจะเดาทางได้ว่าเขาจะแย้งว่าอย่างไร เขาคงบอกว่า ใช่ใครๆก็เข้ามาได้ แต่ไม่มีใครมีข้อมูลเยอะเท่าเรา และไม่มีใครมีขนาดใหญ่เท่าเรา เรื่องสเกลกับ Data นี่พอจะใช้เป็นคูเมืองได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือสิ่งที่บริษัทพูดมาตลอด แต่เราต้องเจาะไปดูว่า Data ที่ว่านั้นมันทรงพลังจริงไหม คืออัลกอริทึมประเมินราคาบ้านของเขาอาจจะดีจริง แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีพวกนี้ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปแล้ว มีบริษัทที่ขายข้อมูลและโมเดลประเมินราคาอสังหาเกิดขึ้นมากมาย คู่แข่งสามารถเข้าถึงเครื่องมือที่ใกล้เคียงกันได้ครับ
แล้วเรื่องขนาดหรือสเกลล่ะคะ การเป็นเจ้าตลาดที่ใหญ่ที่สุดช่วยอะไรได้บ้าง
การมีขนาดใหญ่อาจจะช่วยให้ต้นทุนบางอย่างลดลงได้บ้าง แต่ไม่ได้สร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนในธุรกิจนี้ครับ เพราะในมุมของลูกค้าเขาไม่ได้มีความภักดีต่อแบรนด์ Opendoor เลย
อ๋อ อ
เขาแค่ต้องการคนที่ให้ราคาซื้อบ้านดีที่สุด และปิดดีลได้เร็วที่สุด ถ้าพรุ่งนี้มีบริษัทใหม่เข้ามาให้ราคาสูงกว่า Opendoor แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลูกค้าก็พร้อมจะเปลี่ยนใจทันที มันไม่มีต้นทุนในการเปลี่ยนใจหรือ switching cost ใดๆเลย ดังนั้นคูเมืองที่พยายามสร้างจากข้อมูลและขนาด มันจึงเป็นคูเมืองที่เปราะบางมากครับ
ฟังดูเหมือนเป็นทฤษฎีที่เปราะบางมากเลยนะคะ แล้วเราเคยเห็นทฤษฎีนี้มันพังลงมากับตาจริง ๆ แล้วหรือยังคะในช่วงที่ผ่านมา
เห็นมาแล้วแบบเต็มเต็มตาเลยครับ และมันคือบทเรียนราคาแพงที่พิสูจน์ทุกอย่างที่เราคุยกันมา เหตุการณ์ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คือกรณีศึกษาที่นักลงทุนทุกคนควรจะไปแกะดูเลย ในช่วงนั้นตลาดอสังหาร้อนแรงมาก ราคาบ้านพุ่งขึ้นทุกวัน Opendoor ก็เร่งซื้อบ้านเข้าพอร์ตอย่างบ้าคลั่ง เพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องกำไรดี
แต่แล้วปาร์ตี้ก็ต้องเลิกลา เมื่อธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ
ใช่ครับ และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านพุ่งจาก สามเปอร์เซ็นต์ไปสู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่ถึงปี ทำให้ความต้องการซื้อบ้านหายวับไปกับตา แต่ปัญหาก็คือ Opendoor ยังมีบ้านที่ตุนไว้ตอนราคาแพงๆ อยู่เต็มมือ กลายเป็นสต็อกที่ขายไม่ออก
ผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นอย่างไรคะ พอจะบอกเป็นตัวเลขที่ชัดเจนได้ไหม
ผลลัพธ์คือเรียกว่าหายนะทางการเงินเลยครับ ในไตรมาสเดียวบริษัทต้องบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่าของมูลค่าบ้าน ในสต็อกหรือ write down ไปมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
โห
และนั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ราคาหุ้นที่เคยขึ้นไปสูงสุดเกือบ สี่สิบ เหรียญร่วงลงมาเหลือไม่ถึง สอง เหรียญในเวลาไม่นาน นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าเมื่อสมการความเสี่ยงที่เราพูดถึงตอนต้นมันผิดพลาดขึ้นมา มันไม่ได้แค่สะกิดนะครับ แต่มันเป็นการล้มทั้งกระดานเลย
โห ตัวเลขพวกนี้มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ จากเกือบ สี่สิบ เหลือไม่ถึง สอง นี่คือการทำลายมูลค่าของผู้ถือหุ้นอย่างมหาศาล แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อไปคะ ในเมื่อโมเดลเดิมพิสูจน์แล้วว่ามีความเสี่ยงสูงขนาดนี้ บริษัทกำลังพยายามปรับตัวไปในทิศทางไหนเพื่อเอาตัวรอด
นี่เป็นจุดที่น่าสนใจครับ และทำให้นักลงทุนบางส่วนเริ่มกลับมามอง Opendoor อีกครั้ง เพราะบริษัทเองก็รู้ตัวดีถึงจุดอ่อนของตัวเอง พวกเขากำลังพยายามปรับตัวใน สาม ด้านหลักๆ อย่างแรกคือการลดความเสี่ยงของโมเดลเดิม หรือ de-risking the model เขาเรียนรู้จากบทเรียนราคาแพง ตอนนี้จึงพยายามลดระยะเวลาการถือครองบ้านให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลดจำนวนบ้านที่รับซื้อในแต่ละช่วงเวลา แล้วก็หันไปโฟกัสตลาดในเมืองที่มีสภาพคล่องสูงๆแทน พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนกลยุทธ์จากโตให้เร็วที่สุด มาเป็นเล็กลงแต่ต้องรอดครับ
น่าสนใจค่ะ และอีกสองด้านคืออะไร เพราะแค่เล็กลงอย่างเดียวคงไม่พอที่จะทำให้นักลงทุนกลับมาเชื่อมั่นได้
ด้านที่ สอง ซึ่งเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา คือความพยายามเปลี่ยนจาก iBuyer ไปสู่แพลตฟอร์ม Opendoor พูดอย่างชัดเจนว่า เป้าหมายระยะยาวคือการเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายบ้านแบบครบวงจร ที่ไม่ได้ทำเงินจากการซื้อมาขายไปอย่างเดียว แต่จะสร้างรายได้จากค่าบริการต่างๆ เช่น การจับคู่ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายโดยตรง การให้บริการสินเชื่อบ้านหรือ mortgage บริการโอนกรรมสิทธิ์และอื่น ๆ
อืม แต่ถ้ามองในมุมกลับกัน การที่เขากล้าพูดคำว่าแพลตฟอร์ม มันก็อาจจะเป็นแค่คำพูดสวยหรูเพื่อดึงดูดนักลงทุนหรือเปล่าคะ เพราะการเปลี่ยนจากธุรกิจที่ใช้สินทรัพย์หนักไปเป็นแพลตฟอร์มจริง ๆ มันยากมากเลยนะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด ถ้าเขาทำได้สำเร็จนะ โมเดลธุรกิจจะเปลี่ยนไปเลย รายได้จะเบาขึ้นมาก อัตรากำไรจะดีขึ้น และที่สำคัญคือจะใช้เงินทุนน้อยลงอย่างมหาศาล ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงจากราคาบ้านที่ผันผวนอีกต่อไป แต่ต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลยว่า ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและทดลองเท่านั้น ยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าเขาจะทำสำเร็จครับ
ฟังดูเป็นทิศทางที่ดี แต่ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ แล้วด้านที่ สามล่ะคะ
ด้านที่ สาม เป็นเรื่องของเป้าหมายในระยะสั้นที่จับต้องได้มากที่สุด คือเอาตัวรอดก่อนเติบโตครับ ณ ตอนนี้บริษัทไม่ได้คิดจะวิ่งทำสถิติใหม่ แต่กำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ไม่ล้ม ในสภาวะตลาดที่ดอกเบี้ยยังคงสูงอยู่ เป้าหมายหลักจึงเป็นการลดการเผาเงินสด หรือ cash burn และลดภาระหนี้สิน หรือ leverage ลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน
พอฟังทิศทางการปรับตัวแล้วก็ดูเหมือนบริษัทจะรู้ตัวดีถึงจุดอ่อนของตัวเองนะคะ แต่ถ้าเรากลับมาสวมแว่นของนักลงทุนเน้นคุณค่า อีกครั้ง เราควรจะจับตาดูความเสี่ยงสำคัญอะไรบ้างที่ยังคงอยู่ และต้องพิจารณาหนักกว่าคนอื่นคะ
มีความเสี่ยงหลักๆ สี่ ข้อที่ต้องสลักไว้ในใจเลยครับ ข้อแรกคือ ความเสี่ยงจากวัฏจักรอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นปัจจัยมหภาคที่บริษัทควบคุมไม่ได้เลย ถ้าอัตราดอกเบี้ยยังคงสูงเป็นเวลานาน หรือเศรษฐกิจถดถอย จนคนซื้อบ้านน้อยลง ราคาบ้านไม่ปรับตัวขึ้น Opendoor ก็จะกลับไปสู่วังวนเดิม คือหมุนสต็อกได้ช้า และอัตรากำไรก็จะหายไป เสี่ยงต่อการขาดทุนอีกครั้ง
ข้อที่ สอง ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องหนี้สินที่คุยกันไปตอนต้นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อ สอง คือ การใช้หนี้สินหรือ financial leverage ตราบใดที่โมเดลหลักยังเป็นการซื้อบ้านมาเก็บไว้ บริษัทก็ยังต้องกู้เงินจำนวนมาก ซึ่งหมายถึงต้นทุนดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายตลอดเวลา ถ้าขายบ้านได้ช้าก็เหมือนเจ็บสองต่อ คือทั้งต้นทุนเงินจมอยู่ในบ้าน และต้นทุนดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทุกวัน นี่เป็นลักษณะธุรกิจที่บัฟเฟตต์รังเกียจมาก และนักลงทุนเน้นคุณค่าส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบเช่นกันครับ
แล้วอีกสองข้อที่เหลือล่ะคะ มีอะไรอีก
ข้อที่ สาม คือ การไม่มีคูเมืองป้องกันความผิดพลาด อย่างที่เราวิเคราะห์กันไป ธุรกิจนี้แทบไม่มี moat เลย นั่นหมายความว่าถ้าทีมงานประเมินราคาบ้านพลาดแม้แต่นิดเดียว หรือตลาดเปลี่ยนทิศเร็วกว่าที่คาด ก็คือขาดทุนทันที บริษัทไม่มีอำนาจต่อรองราคาหรือ pricing power และไม่มีมูลค่าแบรนด์ที่แข็งแกร่งพอจะมาช่วยชดเชยความผิดพลาดได้ ส่วนข้อสุดท้ายที่ต้องระวังให้ดีคือ ความเสี่ยงจากการเพิ่มทุนหรือ dilution risk
อ๋อ
ครับ เนื่องจากบริษัทยังคงเผาเงินสดอยู่ หากสภาพคล่องตึงตัวก็มีความเป็นไปได้สูง ที่อาจจะต้องออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อระดมเงิน ซึ่งจะทำให้นักลงทุนเดิมมีสัดส่วนความเป็นเจ้าของในบริษัทลดลง หรือที่เรียกว่าหุ้นโดน dilute นั่นเอง
ฟังความเสี่ยงทั้ง สี่ ข้อแล้วก็หนักใจแทนเลยนะคะ ทีนี้อยากจะชวนสรุปการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ ด้วยคำถามในสไตล์ของวอร์เรน บัฟเฟตที่ว่าถ้าไม่มีตลาดทุนคอยช่วยเหลือ ไม่มีนักลงทุนคอยใส่เงินเพิ่มให้ ธุรกิจนี้จะยังยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือไม่
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและตรงประเด็นที่สุดครับ และคำตอบสำหรับ Opendoor ในสถานะปัจจุบันก็คือ ยังไม่ใช่ในตอนนี้อย่างแน่นอน เพราะนี่ไม่ใช่ธุรกิจที่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอด้วยตัวเอง ไม่ได้มีคูเมืองที่แข็งแกร่งพอจะป้องกันคู่แข่ง และไม่ได้มีความทนทานต่อวิกฤตเศรษฐกิจได้ดีเท่าที่ควร มันยังต้องพึ่งพาสภาพคล่องจากตลาดทุนเพื่อการอยู่รอดและเติบโตครับ
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปเป็นตารางประเมินตามเกณฑ์ของ Value Investor แบบสั้นๆ กันดีไหมคะ จากที่คุยกันมาทั้งหมด
ได้เลยครับ ถ้าให้คะแนนตามเกณฑ์หลักๆ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หนึ่ง. ธุรกิจเข้าใจง่ายไหม คำตอบคือใช่ เจล สอง. มีคูเมือง Moat ที่แข็งแกร่งหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ หรือมีในระดับต่ำมาก cross สาม. เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนและหนี้สินสูงหรือไม่ คำตอบคือใช่ สูงมาก cross
โอ้สามข้อเลย
สี่. มีความผันผวนและอ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอกสูงหรือไม่ คำตอบคือใช่ สูงมาก cross และสุดท้าย มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย margin of safety สำหรับนักลงทุนหรือไม่ คำตอบคือต่ำมาก หรือแทบไม่มีเลย cross
การสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ เห็นภาพเลยว่าทำไมมันถึงไม่เข้าเกณฑ์
ครับผม ผมมีประโยคสรุปสุดท้ายที่น่าจะอธิบายภาพรวมทั้งหมดได้ดีที่สุด Opendoor ไม่ใช่ธุรกิจที่แย่ แต่เป็นธุรกิจที่อยู่ผิดฝั่งสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่า หมายความว่ามันอาจจะเป็นหุ้นที่ทำกำไรได้จากการเก็งกำไรตามจังหวะของตลาดอสังหา หรือความเชื่อมั่นของนักลงทุนในช่วงสั้นๆ แต่ไม่ใช่การลงทุนที่มาจากความแข็งแกร่งและความมั่นคงของตัวธุรกิจเองในระยะยาวครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและตรงไปตรงมาจริง ๆ ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังค่ะ ในยุคที่หลายธุรกิจพยายามเรียกตัวเองว่าเป็นแพลตฟอร์ม เราจะแยกได้อย่างไร ระหว่างแพลตฟอร์มที่สร้างคูเมืองได้จริง กับธุรกิจดั้งเดิมที่ใช้สินทรัพย์หนัก แต่แค่ใช้คำพูดของแพลตฟอร์ม เพื่อดึงดูดนักลงทุน สัญญาณเตือนที่สำคัญคืออะไร ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ